อาจารย์เจนขอนำเสนอกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระเป๋าสตางค์ที่อาจารย์เจนสั่งทำพิเศษด้วยลวดลายที่เป็นรูปเหลี่ยมประกายเพชร ที่จะเปล่งประกายค่ะดูดซับรับโชคให้กับคุณ สีของกระเป๋าสตางค์นั้นนะคะอาจารย์เจนจะจัดให้ตามวันเดือนปีเกิดของเจ้าของที่ใช้ค่ะเพื่อให้สีเหล่านั้นดึงดูดพลังทางการเงินดูดซับดูดโชคขจัดปัญหาหนี้สินให้กับคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนจะมาพร้อมกับสหัสธาตุยันทรงพลังที่รวมพลังธาตุทั้งเจ็ดแห่งจักรวาลเพื่อปรับสมดุลทางการเงินพร้อมด้วยเงินขวัญถุงที่เหมาะสมกับคุณขนาดของกระเป๋าสตางค์เป็นขนาด สิบสาม เซนติเมตรคูณ เก้า เซนติเมตรซึ่งกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคนั้นราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุสศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์แห่งตัวเลขจะมาเปิดดวงพยากรณ์ให้กับผู้ที่เกิดปีวอกประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหรือปีขานธาตุน้ำไปรับชมกันได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดปีวอกนะคะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหรือปีขานธาตุน้ำถือว่าคุณนั้นนะคะเป็นปีชง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะแต่ว่าผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศต่างๆจะมีระดับการชงกันนะคะที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับธาตุในปีที่คุณเกิดด้วยค่ะ แต่นะคะถึงแม้ว่าผู้ที่เกิดปีวอกจะชงแบบเต็มที่เรียกได้ว่าชงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โชคดีค่ะที่ยังมีธาตุประจำปีเกิดที่คอยส่งเสริมและคอยลดกำลังปะทะนะคะให้กับผู้ที่เกิดปีวอกในบางปีพศได้ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเรานะคะมาดูสรุปโดยรวมกันดีกว่าว่าผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นคุณจะพบเจออะไรในชีวิตบ้าง ในด้านการงานนะคะผู้ที่เกิดปีวอกในทุกๆปีพศเนี่ยการงานของคุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนที่ทำงานอย่างเดียวแต่ผู้ที่เกิดปีวอกอาจจะได้ไปศึกษาอะไรใหม่ๆได้พบความถนัดนะคะในมุมที่ตัวคุณนั้นไม่เคยรู้และความถนัดนี้อาจจะทำให้คุณนั้นลำบากเล็กน้อยค่ะในการหาข้อมูลเพื่อศึกษาเพิ่มเติม และนะคะผู้ที่เกิดปีวอกนั้นนะคะถ้าคุณมีความมานะและมีความนะคะยอมรับและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงเรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนี่ยให้ร่ำรวยให้พบเจอทางที่ดีทางที่เป็นเศรษฐีได้ไม่ยากค่ะ แต่ผู้ที่เกิดปีวอกหลายคนเมื่อเข้าสู่ปีชงในปีสองห้าหกห้านี้บางท่านกลัวในเรื่องของการเงินบางคนบอกว่าฉันมีเกณฑ์หมดตัวหรือเปล่าต้องบอกเลยว่ามีรายจ่ายเยอะแต่เป็นรายจ่ายที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับตัวของผู้ที่เกิดปีวอกเท่าไหร่นักยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะต้องไปรับภาระรายจ่ายของบุตรหลานบริวารเราอาจจะต้องไปรับภาระแทนคนอื่นมากเสียหน่อยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ถึงแม้ว่าเงินจะไหลออกไปแต่ก็ยังไม่หมดตัวเลยทีเดียวจะมีคนมาช่วยเหลือในวินาทีสุดท้ายหรือจะมีโชคช่วยหรือจะมีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาช่วยให้คุณนั้นผ่านไปได้แน่นอนค่ะ และสำหรับในเรื่องของหนี้สินต้องบอกเลยว่าผู้ที่เกิดปีวอกอาศัยการที่เรามีเงินมาใช้หนี้อย่างเดียวไม่ได้เรานั้นจะต้องอุดรูรั่วแล้วที่สำคัญลดรายจ่าย แล้วอย่าสร้างภาระหนี้ใหม่เด็ดขาดมีโอกาสเมื่อมีหนี้ใหม่เข้ามาจะทำให้ผู้ที่เกิดปีวอกเนี่ยจนหนทางอีกครั้งหนึ่ง และสำหรับในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกเลยชงเนี่ยความรักจะชงด้วยไหมผู้ที่เกิดปีวอกความรักไม่ชงแต่ตรงกันข้ามถ้าจะชงก็คือจะชงในเรื่องของความปวดหัวปวดหัวอย่างไรมีคนมาชอบเราเยอะเหลือเกินมีคนมาขายขนมจีบเราเยอะเหลือเกินอ่าคนนั้นคนนี้ทะเลาะกันเพราะเราอ่าอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะรวมถึงใครเลิกกับแฟนเก่าหรือมีในเรื่องของความเสียใจเรื่องความรักคุณจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเรียกได้ว่าพบเจอโอกาสใหม่ๆค่ะ แต่สำหรับผู้ที่เกิดปีวอกท่านใดนะคะรู้แล้วแหละว่าเราชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรู้แล้วแหละว่ามันอาจจะมีในเรื่องของความผิดพลาดเกิดขึ้นหากคุณมีวิกฤตอะไรก็ตามจะต้องเสียใจจะต้องรู้สึกแย่เสียใจได้ค่ะแต่อย่านานต้องอดทนปล่อยวางกับสิ่งที่ไม่จำเป็นไปให้ได้แล้วชีวิตของคุณนั้นก็จะพบเจอความสุขที่แท้จริงค่ะ และสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกนะคะในปีพศต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกัน ผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดต้องบอกเลยนะคะชงรอบนี้เนี่ยอาจจะชงในเรื่องของสุขภาพหน่อยระวังนะคะกระดงกระดูกนะคะเส้นเอ็นกล้ามเนื้อพลิกระวังอาการท้องเสียจะกินอะไรก็ต้องดูแลให้ดีใครมีญาติพี่น้องนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเกิดปีวอกในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดก็ระวังในเรื่องของอาหารการกินบ้างมีเกณฑ์ที่จะเข้าโรงพยาบาลแต่ไม่หนักค่ะ ต่อมาผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศสองพันสี่ร้อยเเก้าสิบเก้า ผู้ที่เกิดปีวอกนะคะในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยให้ระวังสักนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของความไม่แน่นอนค่ะแต่ความไม่แน่นอนของผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านั้นนะคะจะเป็นความไม่แน่นอนเนี่ยที่ไม่ได้อะไรมากมายคือเรียกว่าไม่หนักค่ะเป็นความไม่แน่นอนเล็กๆน้อยๆนะคะเกี่ยวกับคนรอบตัวแล้วก็อาจจะนะคะมีในเรื่องของการเสียเงินเสียเงินก็ไม่ได้เสียให้ใครเสียให้บุตรหลานหรือบริวารเสียให้ค่าซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถมีในเรื่องของความใจร้อนนะใจร้อนระวังการใจร้อนทะเลาะกับคนรอบข้างทะเลาะกับคนใกล้ตัวแต่ก็ไม่ได้หนักอะไร ต่อมาผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดถือว่าเป็นผู้ที่เกิดปีวอกที่ดีอันดับหนึ่งในบรรดาผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศต่างๆเพราะว่าคุณจะเด่นเรื่องของงานเด่นเรื่องธุรกิจเด่นเรื่องอสังหาริมทรัพย์ได้รับโอกาสมีลางสังหรณ์ที่แน่แม่นยำมีโชคลาภมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ปลดหนี้แต่อาจจะต้องแลกมาด้วยสุขภาพอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพที่โรคเดิมๆกลับมาโรคเรื้อรังรักษาไม่หายสักที ต่อมาผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามต้องบอกเลยว่าดีเป็นอันดับสองนะเพราะผู้ที่เกิดปีวอกในในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนี้จะเด่นเรื่องการเงินเด่นเรื่องการเงินแปลว่าอะไรแปลว่าอุ้ยมีเงินเด่นหรอมีเงินเยอะหรอมีเงินเข้าเยอะมีโอกาสได้เงินก้อนที่รอคอยมีโอกาสปลดหนี้มีโชคลาภชีวิตเนี่ยจะมีหนทางที่ดีขึ้นแต่ผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลค่ะต่อมาผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าระวังนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถ้าคิดจะเปลี่ยนงานดูหน้าดูหลังให้ดีนะไม่ใช่รู้สึกไม่พอใจใครที่ทำงานและเราอยากจะเปลี่ยนงานไม่ดูตาม้าตาเรืออาจจะว่างงานยาวหรือบางท่านนะคะเห็นเจ้านายเห็นรุ่นพี่เห็นเพื่อนสนิทออกจากงานเราออกบ้างนะโดยที่เราไม่มีงานใหม่มารองรับก็มีโอกาสที่จะเคว้งคว้างว่างงานอยู่หลายเดือนอยู่นะคะต่อมาผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดระวังในเรื่องของการตัดสินใจโดยเฉพาะการตัดสินใจนะคะที่เกี่ยวกับเพื่อนการตัดสินใจในเรื่องของความรักนะคะอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วจะดีขึ้นนั่นเองค่ะ ผู้ที่เกิดปีวอกนะคะถ้ามีโอกาสนะแล้วก็ควรจะด้วยนะอยากให้ไปนะคะไหว้องค์เทพมังกรเขียวที่วัดทิพวารีค่ะตรงข้ามดิโอสยามบ้านหม้อนะมังเทพมังกรเขียวเนี่ยบอกได้เลยว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆใครที่เกิดปีวอกนะคะไปไหว้สักการะนะคะก็จะช่วยคุ้มครองดวงชะตาได้หรือนะคะคุณสามารถที่ไปนะคะไหว้ที่วัดโพแมนคุณารามไป search ดูนะหรือวัดโพมิงปออึงยี่อ่าลองไป search ดูวัดนี้นะคะก็นะคะสามารถที่จะคุ้มครองดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเดียวกัน และนะคะในเรื่องของการชง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้อยากให้ผู้ที่เกิดปีวอกทำบุญนะคะเราอยากมีชีวิตรอดเราต้องทำบุญไถ่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการไถ่ชีวิตโคกระบือการปล่อยปลาการปล่อยนกการให้อาหารสุนัขแมวจรจัดการช่วยค่ารักษาพยาบาลสุนัขแมวนะคะจรจัดที่ถูกรถชนก็จะช่วยให้บุญกุศลนี้ทำให้ผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศต่างๆมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะสิ่งที่จะพกนะคะเพื่อที่จะเรียกโชคลาภของผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือให้พกกบคาบเหรียญค่ะจะเป็นกบคาบเหรียญที่เป็นหยกก็ได้นะคะหรือจะเป็นเรซินก็ได้อะพกไว้จะมีเงินมีทองมีโชคมีลาภเข้ามาและเสริมมงคลนะคะด้วยเทพซิ่วประทานอายุวัฒนะค่ะก็จะช่วยให้ใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นเพราะว่าเทพซิ่วนั้นจะประทานพรนั่นเองค่ะเดือนที่เด่นนะคะในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศต่างๆคือเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมและเดือนธันวาคมค่ะเรียกได้ว่าเงินเข้าโอกาสเข้าจะทำอะไรก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นเดือนที่ผู้ที่เกิดปีวอกต้องระวังในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อาจจะต้องระวังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่เงินนั้นอาจจะขาดมือได้ค่ะสีนำโชคของผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือสีส้มสีครีมแล้วสีแดงค่ะเลขนำโชคของผู้ที่เกิดปีวอกในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือเลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขเก้าค่ะต้องบอกเลยนะคะผู้ที่เกิดปีวอกถึงแม้จะชง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีสติและยึดมั่นในความดีทำอะไรนะคะก็ทำด้วยความจริงใจเชื่อเหลือเกินว่าอุปสรรคต่างๆจะผ่านได้ไม่ยากขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ
โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้